อย่าคิดบัดอย่าจื้อ มันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ เมื่อนี้เขาก็มาออกหมายนะครับคำสีบ้านนอกในกรุงครับ มาออกหมายที่บ่อคลอง14นะครับลำลูกกานะครับ เหมือนกับเป็นบ่อ200ไร่นะครับ เมื่อนี้เขา มาลงเบ็ดกันประมาณ30เนาะ30คัน
ดูดิ มาดิ
ตัวแล้วอ่ะ
เก็บตังค์เลยเนี่ย มัดหน้าสองครั้งกันเลย มือสั่นเลย มันเดินมันไหม
ปลากำลังเข่าเก่ง
กำลังสีเมื่อแล้ว
โอ้ รู้เลยวะ อะไรเก่ง เหยื่อที่เราใส่ครับพี่น้อง สำหรับ เห็ดหลุมเนาะหลุมป่านะครับอ้อยป่าเขาไม้นะครับ นี่ครับ
มันก็ขาดดูแถวนั้น
ป่ากำลังเข้าช่วงนี้พี่น้องเนาะ จุดนี้บ่เข้าเนาะมื้อเช้านี้เนาะ ไปเข้าฟังนู้นนะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกนะ
โอ้นี่บอกเอิ้นปลานิ่น ปลานิ่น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 ต้องตามที่ปอนปานนั้น เมื่อสายเมียนแล้วสิขาด ก็ถึงกับเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ข้างอะไรเป็นแนวไหนบุบ่ได้ว่าที่เบิ่งเบิ่งบ่ได้เบิ่งกันเรื่องมื้อนั้น
คักเนาะ เนี่ยข่อยว่าเพี้ยนเลยพูดเอ็ดเนาะ
เอาขึ้นมาเก่งยุบแข็งแรงไม่ดีเนาะ
วันนี้ปลาตุ่มบ่
ทั้ง120ลิตรเนาะ มาเทไหนดิ
ไม่ยังไง
มาเทใส่ ไหนกระดานมันมาสองคนแต่ปลาคน
อย่าเผืออย่าเผือ
มาเทแล้วตั้งเพ่คนละทั้ง เลยว่า
ข้างสีบ้าน
โอ้ แกงเส้นน้ำไม่สมเนี่ยเนาะ
โอ้ โหแล้ววะเป็นกลุ่มไม่ดังกิ๊ดกิ๊ดเลย เจ๋งที่ว่าหายว่ามึงพวกกินหนาโลก โอ้งามแต่เลย โอ้หัวกลางเลย โอ้โห อยู่วะ
ไม่ผมขายนะ
บ่หายบ่ โอ้ยคือรู้สึกว่าหายวะ
แดดบนนี้ เน้นบนแดด
อู้ยกว่าพี่
ไอ้หุ่นว่าอะไรใส่ดีเลย ว่าไงสักทีเลย ปลากินอยู่
เบิ่งดูตัวปลา โอ้งามเนาะ อ๋อ กินข้ามือกันนี่ก็เลย นี่ไงบ่ อู้
เนี่ยกันรถหมด
บ่เข้าด้วยวะ กลางกลางกลาง อู้ ไงด้วยบ่เนี่ย ปิดกล่อง
เนี่ยรถเกี่ยวเขาบอก มันก็ลงไปมันเล่นอะไรบ่ เอามันทำมาแค่นั้น ไหนไม่ยังจะรับกันเนี่ย จะปลาไงกินเขาก็สิแนมนาละ
เมียนอยู่
มาเห็นตัว
อยู่วะ
ตัวละ50 บาทเด้อ
อู้ โบโบเลยวะ อ้วนปึ๊กเลยวะ
แม่มันเรื่องพักอะไร เอ้าเกี่ยวกุ้งเสียไหมนี่กุ้งเสียหมดละ
เป็นไงครับเจ๋ง นี่ ฮะ ตัวเดียวเนี่ยเอาไป หมดเป็นอยู่ นี่ของแก่หญิง โอ้ยป่าหน่อย เออ งามอยู่งามอยู่ ตัวน้อยเนี่ยบอกแค่นี้ เขาก็น้อยบัดนี้ไม่ใหญ่กันเอาเต็มเต็มเต็มบัดนี้
เอาไปใช้เดี๋ยวนี้ ถามไปเรื่อย จะจำเอากระเบนเอาเส้นตัวเดียวแต่เราก็ไม่หอมไม่ได้หรอก ปลานี่ โอ้ยอย่ามาฟุ้งหมดเถอะ
เอาแล้วเหรอ ไงเนี่ย พวกนี้เอาเดี๋ยวมันเด็กหลอดๆลงมา โอ้ไงนะ บ่น้อยนั่นน่ะ เอาเขาฟัง
โอ้
โอ้โห รีบเลยแบบนี้
วันนี้
ปนิน
วันนี้
โอ้ คักแต่ว่า เฮ้ยเกือบ โอ้เจอของไงเลยกุ้ง นะครับเจอ เรียนที่เรียนที่ ตัวเนี่ย ได้ก่อน
พอจะพุ่งมันตัวนี้
โอ้
โอ้ผ่าน
มันพี่น้อง
ตาดำมันนี่เดี๋ยวเอามาอยู่นี่มันเจ้าตัวนี้ โอ้เดี๋ยวมาเบอร์14 15ยึดตัวขาดปลาเนี่ย มันก็ใช้เบ็ดกบอยู่
ฮะ อะไรหรอกครับ เก็บกดมาโดนแล้ว
ไอเอ็นมันก็มาเล่นนี่เดี๋ยวนี้นี่
เก็บกดมาโดนแล้ว ครับพี่น้องช่วงบ่ายเขาก็ใส่เงี้ย ของดูลำนะครับซองดำนะครับ ผสมน้ำหนาไม้ต้มได้เลยครับ มาคู่แล้วปะทู
ตาก็หัวเราะออกว่าออก
โอ้เอามา มาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว โอ้เอาไป
ไหววะล่ะ
โบไม่ละ
3 โลมันละ
พี่น้องใส่3 โลมันกิน2บ่
กัด โบเลยเนาะทางนั้น
ปลาทูปลาทู
ทู
ปลาทูโบ
เอามันขึ้นน้ำหีนะ
ก็โยนกินโยนกินเลยอ่ะ
โอ้
ปลาทูโบเลยมั้ย
เอาจริงนะดูเดี๋ยวขึ้นมาแต่ละตัวนู่นน่ะ ดูนะกุ้งยกขึ้นเลย
โอ้ยเขาบอกขึ้น
ยกไม่ขึ้นนะ
คนมันแห้งบ่ มันหักซะเนาะเบ็ด เออ เบ็ดหัก ไม่ให้เจ้าของ
แต่เดือนก็มีเลย นี่น้ำหนักตลาด เดือนสั่งเขาไว้ลอย
ที่บ่ได้เอาเมื่อบ้านบ่ ที่บ่ได้เอาเมื่อบ้านมันบ่
จ่ายเงินไปแล้ว
เอาเมื่อบ้านแล้ว
ไปนั่งข้างหลังทำไม
ฝากมาตลาดไหนไหม ลบโอ้เราบ่มา
ตีมาเบิ้งไว้นี่ เอามีกินดีดิ ห่วย เดี๋ยวเครื่องเนี้ยกุ้งน่ะโอ้ยกุ้งหมดแล้วนี่ เจ๊ที่มี
เอาดึงดึงดึง
เศษกุ้งนิดหน่อยมันอยู่ตก
ปืด
ตักแน่นั่นเนี่ยตัก
ตัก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 
เสียดายมัน
อยู่ใส่ล่ะ
30
อยู่ใส่ล่ะ
เก็บ
โอ้เก็บอยู่เข้าเข้าเข้า แถวยก
แถวเลยเนาะ
แถวแถวแถว มือไว
เดี๋ยวแบบนี้
มันเด็กโคตรเล่นบท
มือไวจริง เนี่ยแถวนี้ปลาตัวงามอยู่
โตไง อุ้ย เจ้าไปบอกแน่ไปบอกมันอีกเดี๋ยวมันโดนน้ำอีหลี
ง่ายนี่บอก
นี่เอาปลาใส่
กุ้งหมูจะหมดแล้ว
ให้มีเนื้อน้ำแค่แน่เครื่องกุ้ง ให้มีเนื้อน้ำแค่ใครอยู่
บ่ได้ใส่
มันเริ่มเข่า
ผู้ใดเนี่ย
กิน
ว้าวว้าวว้าว ตัวก็หันนี่แล้ว มันยังไกลเห็นด้วยนี่
โอ้เกือบขาด
แต่ที่จะเอาน้ำแข็งเอาอย่างออกอยู่เหมือนกัน
ไปวุ่น
แล้วเงินเจ้าอยู่ดอกอุ่นไปหมดเอาได้ขี้ตมคนบาท ปลางามๆนั่น เฮ็ดให้กูมีค่าหมด
น่าก็เจ็บกันหมดแล้วครับเนาะ ก็จะเหลืออีกพอกี่ท่านเนาะ ทีมงาน คำสีบ้านนอกในกลุ่มกะ ตบปิดท้ายนะครับ ก็อีกนาๆอีกหลายท่านเนาะกำลังมา ตรงนี้ปลาเข่าเนาะ ช่วงนี้ปลาเข่านะครับ ช่วงหัวบอเนาะ เมื่อเช้านี้ว่าเข่านะครับมาเข่าช่วงบ่ายๆเนาะ ส่วนคำสีก็เริ่มเก็บของแล้วขึ้นรถแล้วครับพี่น้องเนาะบางส่วน ก็ รอเส้นกุ้งเนาะนาเก่ง ตบให้กุ้งหมดเนาะเหลือบ่กี่ตัว 4-5 ตัว ใส่เหยื่อไว้ ไม่น้อยนะ สวยอยู่ เส้นกุ้งงัดละงัดส่งท้ายเส้นกุ้ง อุ้ย ใส่หาตัวโล ป่าครับพี่น้อง หมาย ของสีของนายเก๋งนะครับ นายเก๋งเอาขึ้นไว้บ่ ไว้บ่นายเก๋ง ฮะ ครับปลาหน้าเก๋งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ปลาหน้ากุ้งครับพี่น้อง สรุปปลาหน้ากุ้งที่ยกขึ้นหมดละมือนี้ ฮะ โอ้ยใส่ยังไงเลยวะนี่โอ้ มันอะไรเก่งมาใส่แล้วเนี่ย ยกบ่ขึ้นพี่น้อง
ย่อย
หน้ากุ้งยกบ่ขึ้นหน้ากุ้งต้องลงแหละ
น้ำตกกูคิด
ยามตัวบ่คิดบ่เอาที่เอาอย่างเดียว
เยอะละ
ไม่อย่างล่ะ อ๋อครีม
มันขึ้นแล้วมันยกใส่กัน
อย่าคิดบัดอย่าจื้อ
ยื้อ